ถึงหน้าจะเหมือนโจร แต่ก็ยังต้องบำรุงหน้า วันนี้ขอมีสาระหน่อย พูดถึงกันแดด เป็นสิ่งสำคัญมาก สำหรับผู้หญิงและก็ผู้ชาย ดูแดดภายนอกสิครับ ร้อนจี๋ ร้อนมาก กันแดดของลาชูเล่ป้องกันได้ดีมากครับ ทาแล้วออกแดดจะไม่รู้สึกแสบหน้าเลย จะเป็นกระปุกแบบนี้นะครับ มันจะเป็นกระปุกแบบนี้นะครับ อืม เนื้อในก็เป็นแบบนี้ อย่าลืมนะครับ กันแดดเป็นสิ่งสำคัญ ที่คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายต้องใช้ เพราะว่าแดดเมืองไทยนี่ร้อนโคตรๆร้อนไม่รู้จะพูดยังไง ยิ่งอยู่ในเมืองใหญ่ ทั้งฝุ่น ทั้งละออง ทั้งกันแดด คุณต้องใช้ เชื่อผมสิ ผมกล้าการันตีเลย ทาปุ๊บออกแดดจะไม่รู้สึกแสบหน้าเลย เป็นกันแดดที่ดีสุดๆ แล้วก็ทาปุ๊บจะซึม มันจะไม่ค่อยมีความมัน หน้าไม่มัน หน้าไม่เมือก กันแดดตัวนี้เลย อย่าลืม กันแดดลาชูเล่ แบบนี้นะครับ งานดี สวย นี่คือกล่องมาตรฐาน ใช้ดี ข้างในสวยงาม กันแดดหนึ่งหนึ่งกระปุก ถ้าใช้คนเดียว เช้าเย็นได้ประมาณเดือนครึ่ง ใครสนใจทักมาได้นะครับ คลิปนี้ขอมีสาระ ขอมีสาระนิดนึงคลิปนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยมาไม่มีสาระคลิปใหม่